พ่อแม่ดูด้วยยังครับ
อ๋อดูหมดแล้วครับ present
แม่ว่าไงชอบ
ให้ทาง ครับเพราะว่ามันจะดูสะท้อนแล้วพอเราเพิ่มแสง
สวยนะ วับเลยมีไฟ เด่นเห็นแดดอะไรก็ได้
พอเราเพิ่มแสงปุ๊บเนี่ย
แจ๋วเลย
ก็จะแจ๋วเลยมันจะเด็ดกว่าทั่วๆไปให้ match กับบรรยากาศเดิมที่เราดีไซน์เป็นแดงทอง นะครับ
ต้องดำ
ครับที่ตัวอักษรเนี่ยจะมีดำกับน้ำเงินแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะส่งมาที่พระอาจารย์ให้ดูก่อนว่าชอบแบบไหนแต่เราใช้ตัวเนี้ย
มันชัดขึ้นใช่ไหม
ครับผม
ตัวอาคารเนี่ยเสร็จแล้วโบสถ์นี่เสร็จหมดแล้วเหลือก็ รอบๆนี่ก็คือจะมีเสมา
แล้วก็หลุม
แล้วก็อาจารย์บุญล้อมเต้าแก้วเนี่ยเขาแนะนำบอกว่าไม่ต้องไปปูไม่ต้องไปเทปูน
ครับผม
แต่ว่าทำเป็นบางจุด ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดอะไรเสร็จไปแล้วนะแถบนี้โอเคแล้วเหลือแถบนึงแล้วก็ องค์พระประธาน องค์หลังพระพุทธนิมิตเนี่ย ดูนะฮะ โอ้นี่เป็นความภาคภูมิใจ ของพวกเรานะ สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะฮะ ก็ในคลิปนี้นะฮะใครที่ดูนะครับก็อยากจะ กราบเรียนเชิญนะครับทุกท่าน ที่มีใจกุศลนะครับที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับวัดเขาหลักชัยอำเภอไผ่สาลีนะครับ ก็มี ที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือติดวอลเปเปอร์ผนังโบสถ์นะครับส่วนรอบๆโบสถ์ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์มากๆแล้วนะฮะ วัดเขาหลักชัยยังไม่เคยมีโบสถ์นะฮะโบสถ์หลังนี้คือโบสถ์หลังแรกนะครับของวัดเขาหลักชัยนะครับหลายปีมากแล้วนะฮะผมว่า เกือบ6 ปี 3 ปีน่าจะเกือบ8 ปีกว่าแล้วนะฮะที่โบสถ์หลังนี้ไม่เสร็จแต่พวกเราจะมาร่วมกันสร้างทำให้โบสถ์หลังนี้เสร็จนะฮะวัดเขาหลักชัยจะได้มีที่ทำสังฆกรรมนะครับพระจะได้ ทำพิธีได้นะครับหรือว่าทำกิจของสงฆ์ได้นะครับจะได้เป็นวัดที่สมบูรณ์นะครับใครที่จะมาบวชที่นี่นะฮะก็จะมีโบสถ์ ให้พระใหม่ได้บวชนะฮะที่นี่นะครับแล้วก็เป็นวัดที่สงบแล้วก็เงียบมากๆเรียกว่าเป็นวัดป่าเขาเลยก็ได้นะครับก็ขอโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่อยากจะร่วมทำบุญกับพวกเราได้เลยครับแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านทุกๆครอบครัวนะครับ
สาธุ
มาพี่แป๊บมาพี่แป๊บมา
เดียสวยๆนะเดีย
เดียสวยแล้วลูก
เห็นพระอุโบสถด้วย
เอาแบบ7 มิติอะเบียเดีย
นะ 1 2 3
ขอบคุณทุกท่านที่หลั่งสายทานร่วมกันศรัทธา ตลกนักร้องดาราคุณนายคุณนาเจิดจ้าจริงใจ ร่วมกู้วัดเก่าไม่ปล่อยให้ชาววัดเขาหลักชัย ศรัทธาท่วมท้นคนไทย ร่วมใจจนใกล้ความจริง สร้างโบสถ์ขุดบ่อคนเดียวก็ท้อต้องขอบอกทานไกลไกลจีนไทยช่วยกันทั่วทุกถิ่นฐานทุกท่านไม่ทิ้ง โบสถ์ดีไม่ได้ กุศลใหญ่ทั้งชายและหญิง มีน้ำพอหลวงพ่อพึ่งพิงไม่แอบอ้างอิงกลอกกลิ้งเล่กล น้ำจิตไม่ไร้น้ำใจไม่แรงทุกแบงทุกบาท ได้จากโยมจากญาติเข้าถึงวัดจงตัดกังวล ท่านเสริมเติมทรัพย์ไม่สาบสูญรับบุญกุศล สวรรค์ต้องขานชื่อท่านทุกคน ช่วยดลทุกคนโชคดี เติมความฝันใฝ่ วัดเขาหลักชัยให้ไปถึงฝัน หวังไว้นั้นใกล้ทุกวันเพราะได้รากฐานมวลท่านเศรษฐี ไม่เนินเดินหน้า ท่านมาเสริมบารมี ผ่านไป